หนึ่งสองสาม
รายได้ยังชุมชนในภูมิภาคต่างๆนะคะผ่านการจัดประชุมสัมมนาในประเทศ โดยให้การสนับสนุนงบประมาณของการจัดงานกับองค์กร บริษัท รวมไปถึงผู้ประกอบการไมซ์ค่ะที่มีแผนจัดการประชุม รวมไปถึงนะคะการเดินทางเพื่อเป็นรางวัล งานสัมมนา การอบรมประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ได้ทราบนะคะว่าดิฉันจึงให้ขออนุญาตกับเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ
ถาวรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านละเอียดพุ่มสีทอง MICE Ambassador ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือและตอนบน ภาคเหนือตอนบน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ผู้อำนวยการดูแลภาคกลาง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับความร่วมมือกันของภาครัฐและภาคเอกชน ในการจัดงานประชุมเมืองไทย เร่งสร้างเศรษฐกิจไทยขึ้นในครั้งนี้ พึ่งพาความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยใช้กลไกการสนับสนุนขับเคลื่อนให้เกิดการจัดกิจกรรมไมซ์ เพื่อกระจายรายได้ไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย สำหรับงานรถโชว์ในครั้งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ 22 นะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันความมีเสน่ห์ของเชียงใหม่ในฐานะจุดหมายปลายทาง ได้จำนวนมากในแต่ละปี และยังเป็นเมืองแห่งการเป็นศูนย์กลางของการประชุมพบปะของภูมิภาคด้วย เชียงใหม่จึงมีศักยภาพและความให้เป็นสถานที่จัดงานไมซ์ได้อย่างดีเยี่ยม รวมทั้งสนาม และยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาศักยภาพของกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจไมซ์ในระดับภูมิภาคที่มีโอกาสที่จะเป็นทั้ง seller และ buyer
เป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรม เรื่องเป็นวงกว้าง ก็จะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการ ความพร้อมผู้ประกอบการที่ต้องเรียกว่าครบทุกมิติทั้งเรื่องให้ของที่ระลึกการแสดงต่างๆแล้วก็ยังเป็นเมืองที่มีแหล่งผลิตขายการซื้อมาในเชียงใหม่ได้เป็นอย่างจะเป็นกลุ่มเฉพาะที่จะได้มาสัมผัสประสบการณ์ ธรรมชาติที่ มีที่ไป ที่มหัศจรรย์อยู่ในทุกๆอำเภอมีดอยต่างๆที่น่าสนใจหลาย ตั้งแต่ตุลามานะเรายังไม่ตกเลยก็พอการจัดกิจกรรมไม้ที่
ครับผม
และทั้งสองท่านยังคงอยู่ นี้ในโอกาสนี้ขอเรียนผู้ก่อเกียรติขึ้นมาแถวหน้าได้นะ ให้กับกล้องหน่อยนะคะโบกมือค่ะทุกท่านค่ะเราโบกมือให้หน่อย นะคะ ค่ะให้เห็นรอยยิ้มทุกท่านก็ความสัมพันธ์นะคะกิจกรรมในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ
ได้ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เราก็เลยอยากให้มีการ ส่งเสริมการจัดประชุมในทุกๆภาคส่วนนะครับ เพื่อลงสู่พื้นที่เราเลยจัดงานการประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทยขึ้นนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยคือสิ่งที่ได้คือคนที่จะมาใช้เนี่ยสามารถขอรับการสนับสนุน 15,000 บาท ถ้าใช้เวลาแค่1วัน 1วันเนี่ย6ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็มากกว่า 30 ท่าน แล้วก็ 30,000 บาทสำหรับ 2 คืนนะครับ อันนั้นคือ 30 ท่านเหมือนกันนะครับ แล้วทุกอย่างเนี่ยปีนี้เราอยากจะให้เข้าไปในระบบ Thai MICE Connect เพื่อเป็นงานคือ ลดการใช้กระดาษให้น้อยลงนะครับ ปีนี้เลยอยากสนับสนุนเรื่อง อยากเชิญชวนทุกคนให้มาในงานการประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้นะครับ
ในเรื่องของสถานที่และก็ระบบสาธารณูปโภคที่จะรองรับอยู่แล้ว เดินทางมาก็สะดวกสนามบินเชียงใหม่วันนี้กลับมาให้บริการเต็มศักยภาพแล้วนะครับ ตั้งแต่ตุลามาจนถึงวันนี้เนี่ย นักท่องเที่ยว domestic เนี่ยกลับมา 100% แล้วก็ในเรื่องของนักท่องเที่ยวนักเดินทางอินเตอร์ก็กลับมาแบบมีอัตราเร่งที่เร็วมาก แม้ว่าจะผ่านช่วงนักท่องเที่ยวในสัดส่วนที่สูงที่ว่ามาสัมผัสอากาศหนาวเลยฤดูหนาวไปแล้ว แต่เราอยากคง ผู้ที่จะเดินทางเข้าเชียงใหม่ไว้ ทุกเดือนทุกเดือนอย่างต่อเนื่องเนี่ยกิจกรรมไมซ์มีประโยชน์มาก แล้วก็มีส่วนช่วยที่จะทำให้เกิดการเดินทางมาเชียงใหม่ เพื่อมาประชุมเพื่อมาเป็นรางวัลไปสัมผัสบรรยากาศพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมขนาดเล็กในสถานที่พิเศษ หรือห้องประชุมขนาดใหญ่โครงสร้างต่างๆตรงนี้เชียงใหม่มีความพร้อมห้องพักมากกว่า 30,000 ห้องร้านอาหารต่างๆขายของที่ระลึกต่างๆที่น่าสนใจมีให้ไปมากมายครับเชียงใหม่ตอบสนองกิจกรรมไมซ์ที่ได้รับการส่งเสริมและก็สามารถรองรับได้ทุกมิติครับ
จากการกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็รูปแบบของแพ็กเกจต่างๆที่ถูกคิดขึ้น แล้วก็ ติดต่อขอแบบดูตัวอย่างไหม นะครับ ก็จะถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ขอบคุณค่ะ ก็ได้เห็นตัวอย่างของแพ็กเกจที่เราได้จะมากระตุ้นยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็มานะคะรวมไปถึง
ในทีมชุดนี้นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะทราบในเรื่องของขันโตกดินเนอร์ในเวลา 52 ปี